ยิ่งถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกาดำเนินนโยบายเศรษฐกิจแบบ Detox แบบนี้นะ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าจะเกิดเทศกาล sell หุ้นสหรัฐอเมริกาขึ้นมาทรายเป็นคนหนึ่งที่ฝันอยากจะมีหุ้นสหรัฐอเมริกาแบบเป็นหุ้นปันผลดีๆ เอาไว้เลี้ยงตัวเองค่ะ ถ้าเกิดว่าใครก็อยากมีแบบนี้เหมือนกันนะ เริ่มจากโหลดแอปพลิเคชัน Dime ก่อน แอปพลิเคชัน Dime เป็นของธนาคารเกียรตินาคินภัทรเพราะฉะนั้นเราเทรดได้อย่างอุ่นใจ ซึ่งวิธีเลือกหุ้นปันผลนะ เอาเจ๋งๆเลยเนี่ย เราเข้าไปดูได้ในแอป Dime ทรายมีแนะนำ3ข้อ โหลดยัง โหลดก่อนดิ โอเค โหลดเสร็จแล้วนะ เปิดขึ้นมาพร้อมกัน เข้าไปกดตรง invest ค่ะ พอกด invest เสร็จ เห็นไหม มันจะมีตรงนี้ เห็น trending ไหม แล้วลงมากดตรงนี้ dividend straight ชึ่งพอกดลงมาเสร็จนี่ ในหน้าจอนี้นะเขาก็จะเห็นหุ้นปันผลที่ Dime คัดมาให้แล้วเป็นหุ้นปันผลที่จ่ายปันผลติดต่อกัน 15 ปีขึ้นไป ซึ่งก็จะเข้าเกณฑ์หุ้นปันผลนิสัยดีข้อหนึ่งที่เราจะต้องดูค่ะ คือปันผลมายาวนานแล้วก็แบบไม่เคยขาดตกบกพร่องเลยนะ เกิน 10 ปี อันนี้คัดมาแบบสำหรับ 15 ปี ข้อ 2 ก็คือต้องดูว่าแบบเฮ้ยปันผลเยอะไหมเพราะว่าเราก็อยากจะได้ปันผลเยอะๆใช่ไหมก็ต้องมาดูที่ dividend yield ค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ หุ้นตัวไหนก็ได้นะคะ ลองกดเข้าไปดูก่อน อันนี้ทรายขอปิดชื่อหุ้นไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวหาว่าแนะนำการลงทุน พอเลื่อนลงมานะคะ เราก็จะเห็น dividend ตรงนี้นะ มันก็จะมี dividend yield ก็คือปันผลกี่เปอร์เซ็นต์ของราคาหุ้น แล้วก็มี annual dividend ด้วยนะ ซึ่งก็จะบอกว่าใน 12 เดือนที่ผ่านมาปันผลไปเท่าไหร่ และข้อ 3 ที่อยากจะให้ดูก็คือ payout data ค่ะ เราเข้าไปดูที่ payout data นะคะ เราก็จะเห็นว่าเขาจ่ายปันผลคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของกำไร ซึ่งมันก็จะมีนี่ค่ะ good healthy high very high แล้วก็ unstable ทรายจะบอกวิธีเลือกให้นะคะ เราเลือกจากอันที่ payout ratio ต่ำๆไว้ค่ะ ไม่ใช่ไปเลือกอันที่ payout ratio เยอะๆนะคะ เพราะว่าบริษัทที่ payout ratio ต่ำก็คือเขาจ่ายปันผลเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำเมื่อเทียบกับกำไรบริษัท เงินที่เหลือที่เขาไม่ได้ไปปันผลก็คือเขาจะได้สามารถเอาไปลงทุนต่อเพื่อพัฒนาบริษัทให้มันเติบโตได้ไง แต่ถ้าเกิดว่าบริษัทไหนที่ payout ratio สูงนะ ก็แปลว่าเขาเนี่ยไม่รู้จะเอาเงินไปพัฒนาอะไรต่อยอดบริษัทแล้วก็เลยเอามาปันผลบริษัทนั้นก็จะไม่ค่อยโตค่ะ ซื้อแล้วมันก็จะนิ่งๆไป เพราะฉะนั้นเลือกบริษัทที่ payout ratio ต่ำค่ะ อย่างเช่นหุ้น Walmart เนี่ยเป็นตัวที่ payout ratio ต่ำแล้วเขาก็จะเอาเงินไปพัฒนาในการลงทุนผลิตสินค้าของเขาดีๆออกมาเยอะๆ เราจะเห็นจากกราฟนี้นะคะว่าโอ้โหเงินปันผล Walmart เนี่ยมันโตขึ้นหลายเท่าเลยตลอดเวลาที่ผ่านมา ซึ่งไอ้หุ้นที่แบบเป็นปันผลแล้วจะมีปันผลแบบโตขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้มันยังมีอยู่ในตลาด ยิ่งถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกาดำเนินนโยบายเศรษฐกิจแบบ Detox แบบนี้นะ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าจะเกิดเทศกาล sell หุ้นสหรัฐอเมริกาขึ้นมาเวลานั้นแหละเก็บมันค่ะ และถ้าเกิดว่าใครอยากจะสร้างพอร์ตหุ้นปันผลแบบนี้นะ Dime เขามีเขียนไว้ให้เป็นเล่มเลยทรายจะแปะลิงก์คัมภีร์สร้างพอร์ตหุ้นปันผลในเล่มเดียวเอาไว้ให้ในแคปชั่น